อีกสองสามวันก็จะเปิดให้เข้าชม อันนี้คือการ์ดเลี้ยงงานเลี้ยงที่ บ้านเจ้าพระยายมราช ซึ่งเคยเป็นแพทยสมาคม และก็เป็นดุสิตธานีในปัจจุบัน รูปนี้ถ่ายที่งาน ฤดูหนาวที่วัดเบญจมบพิตรเป็นภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่คือเมืองกลอสเตอร์ ท่านได้ทำวิทยานิพนธ์เรื่องเรื่องสุขาภิบาลของเมืองกลอสเตอร์นะครับ ตรงนี้สวย อันนี้เป็นฟากฝีพระหัตถ์ ถัดไปข้างหลังเป็นอย่างนี้สำหรับเมืองที่ข้างหน้าสวยข้างหลังก็สกปรกอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ก็ท่านก็ได้รับ ซี พี เอช ซึ่งต่อมาทางมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้เปลี่ยนเป็น เอ็ม พี เอช และส่งใบปริญญามาถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ผมเอารูปนี้ขึ้นมาคือ Rockefeller ซึ่งเริ่มเข้ามาเมืองไทยเมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดย มีคณะสำรวจหนอนพยาธิปากขอที่เชียงใหม่ หัวหน้า หน่วยก็คือดอกเตอร์ เอ็ม อี บานที่เห็นตรงกลางนะครับ คนนี้เนี่ยเป็นคนเริ่มต้นคิดที่จะให้ Rockefeller มาช่วยปรับปรุงการศึกษาแพทย์ของไทย เพราะเขามีความรู้สึกว่า แพทย์ในตอนนั้นแพทย์ของเราในตอนนั้นเนี่ยความรู้ค่อนข้างต่ำ จึงได้ ชักชวนเรียกว่ามาเชิญชวนให้เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเสนาบดีกระทรวงธรรมการ กระทรวงศึกษาธิการตอนนั้น ให้ขอพระบรมราชานุญาตเชิญล็อกกี้เฟลเลอร์ให้เข้ามาช่วย ล็อกกี้เฟลเลอร์เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับดอกเตอร์เพียสเข้ามาสำรวจ คือฝรั่งนี่ปากไม่ดีนะครับ ปากร้ายแต่ใจดี ได้บอกว่าศิริราชโรงเรียนแพทย์ที่ศิริราชนั้นเป็น poorest medical school on the earth มหาวิทยาลัยที่เห็นอยู่นี่คงจะเห็นรู้จักตึกทันศาสตร์แต่หลังคาแปลกนะครับ คือมุงจาก เขาบอกว่ามหาวิทยาลัยที่มีอยู่ในขณะนั้นเป็น embryonic state เอ่อ เมื่อตกลงว่าจะ ช่วยก็ต้องมีผู้แทนไทยทางรัฐบาลไทยได้ขอร้องให้สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเป็นผู้แทนของรัฐบาลไทย ไปเจรจากับล็อกกี้เฟลเลอร์นะฮะ ท่านก็หยุดการเรียนการเจรจานั้นทำอยู่ที่ยุโรป มี memorandum เนี่ยค่อนข้างยาวแต่ผมย่อมาสั้นๆก็คือตกลงกันว่าจะจัดการเรียนแพทย์ให้ถึงปริญญา โดยมีมาตรฐานสูงเท่ากับสหรัฐอเมริกาหรือ ยุโรป เขาจะส่งศาสตราจารย์มาจัดหลักสูตรใหม่จัดการเรียนการสอนในวิชาหลักทุกวิชา ซึ่งต่อมาได้ขยายการช่วยเหลือนี้ไปถึงเตรียมแพทย์ด้วย ให้ทุนให้อาจารย์ไทยไปเรียนต่อเพื่อกลับมาทำงานแทน ภายในห้าปี สร้างโรงพยาบาลศิริราชขึ้นมาใหม่ให้เป็นโรงพยาบาลที่เหมาะสำหรับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย การเงินแบ่งกันคนละครึ่งนะครับ Counterpart Fund ไม่ใช่เราไปแบมือขอเขาอย่างเดียว แต่ปรากฏว่าจริงๆรัฐบาลไทยมีเงินให้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นเงิน พระราชทานของพระองค์ท่านและเจ้านายพระองค์อื่น เมื่อเสร็จตกลงกันได้ Memorandum ได้รับการตกลงแล้ว มีพระบรมราชโองการให้ ให้ทำได้แล้วเนี่ย พระองค์ท่านก็ ตกลงไปเรียนแพทย์ต่อที่มหาวิทยาลัยเอดินเบิร์กที่สกอตแลนด์ แต่ว่าประชวรซะก่อนก็เลยเสด็จกลับประเทศไทย ในวันที่ หก พฤษภาคมปีนั้น พระธิดาพระองค์แรกประสูติ ที่เห็นอยู่ที่เห็นรถสีแดงนะฮะอยู่หน้าพอดี คือบ้านเลขที่ สี่สิบแปด เลคแฮมการ์เด้นฮะ ที่เป็น คลินิกคลอดบุตร ซึ่งสมเด็จ เจ้าฟ้ากรมหลวงประสูติที่นี่นะครับ เมื่อท่านเสด็จกลับมาประเทศไทยก็ทรงเป็นอธิบดีกรมมหาวิทยาลัย รูปนี้ท่านทรงเครื่องแบบ เสือป่า ซึ่งสมัยนั้นนักเรียนมหาวิทยาลัยจะต้องไปฝึกเสือป่าทุกปี ทรงเป็นอธิบดีกรมมหาวิทยาลัย ขณะนั้นการตกลง อาจารย์ที่จะส่งเข้ามาช่วยสอนเตรียมแพทย์มีไม่พอ ท่านจึงสอนชีววิทยา Vertebrate Anatomy และประวัติศาสตร์ให้นักเรียนเตรียมแพทย์ วิชาประวัติศาสตร์ที่ทรงสอนไม่ใช่ประวัติศาสตร์เฉยๆ เป็นทั้งภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ทั้งศิลปะหลายวิชานะครับ ทรงเป็นประธานคัดเลือกนักเรียนทุนของมูลนิธิที่จะส่งไปเรียนต่อต่างประเทศ เป็นประธานกรรมการโรงพยาบาลศิริราช เป็นผู้ทรงวางผังโรงพยาบาลศิริราชใหม่ พระราชทานทุนส่วนพระองค์ให้แพทย์ให้พยาบาลให้ใครต่อใครไป ไปเรียนต่อ พระราชทานเงินสร้างตึกผู้ป่วย ทรงซื้อโรงเรียนวังหลัง แล้วพระราชทานให้เป็นที่พักของพยาบาล แต่ว่าท่านไม่ชอบเป็นอธิบดี ท่านก็ขอเป็นข้าหลวงสำรวจการศึกษา รูปนี้คือ ตึก วังสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรญากิติ ซึ่งเป็นคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์สมัยที่คุณพ่อผมเรียน ผมไม่แน่ใจว่ารถคันนั้นจะเป็นรถพระที่นั่งท่านหรือเปล่า เพราะมันเป็นรถตอนเดียวนะครับ เอ่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พอรื้อรื้อเราสร้างสนามศุภชลาศัยลงไปบนนั้น นี่คือห้องแลบชีวะสมัยนั้น คนสำคัญที่เข้ามาคือ Professor เอ จี Ellis ซึ่งทิ้งตำแหน่งศาสตราจารย์จาก Jefferson Medical College เข้ามาทำหน้าที่เป็นศาสตราจารย์พยาธิและเป็น Director of Study ต่อมาก็เป็นคณบดี ท่านได้วางหลักสูตรการแพทยศาสตร์หลักสูตรแพทย์ใหม่ทั้งหมด ให้เป็นไปตามลำดับ คือปีที่หนึ่งก็เป็น normal anatomy and normal function ปีที่สองก็เริ่มต้นทั้งยังมี normal anatomy คือ neuroanatomy pharmacology แล้วก็ abnormal function ก็คือ pathology แล้วก็สาเหตุของโรค แล้วก็อื่นๆเตรียมที่จะขึ้นคลินิก ปีที่สามก็เริ่มต้นขึ้นคลินิก เริ่มดูผู้ป่วย โดยเฉพาะโรคในภาคแผนกใหญ่ๆครับ แล้วปีที่สี่ก็ special ขึ้น สำหรับเตรียมแพทย์ เห็นว่าปีแรกก็มีเคมี ฟิสิกส์ ชีวะ นะฮะ ชีวะก็มีซู มีภาษาอังกฤษ ปีที่สองก็มีออร์แกนิก ซึ่งมันยากกว่า inorganic แล้วก็ฟิสิกส์ มี vertebrate anatomy botany ภาษาอังกฤษ แล้วก็วิชาเลือก ใครที่บอกวิชาเลือกเป็นของใหม่ไม่ใช่นะครับ ของเก่า ท่านทำมานานแล้ว ตอนนี้ท่านเป็นอาจารย์ นี่คือสิ่งที่ไปเจอคือข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ก็ก็ยังดีที่หาได้อัน ที่เห็นนี่คือมันเหมือนอะไรซ้อนกันอยู่ ที่เห็นกลมๆ ผมไม่รู้จะชี้ไง ที่เห็นกลมๆนั่นคือโรงกระโจมซึ่งเป็นห้องผ่าตัดเป็นของเก่านะครับ แล้วท่านก็เขียนผังของโรงพยาบาลศิริราชใหม่ทับไปบนนั้น มีรายงานเป็นภาษาอังกฤษศิริราช Hospital Plan ซึ่งก้าวหน้ามากนะครับ ตึกทุกหลังให้หันหน้าด้านยาวไปทางตะวันออกหรือตะวันตก ด้านไปทางเหนือและทางใต้ ด้านสั้นไปทางตะวันออกหรือทางตะวันตก เพื่อไม่ให้แดดบ่ายเข้าไปในวอร์ด ตึกทุกหลังให้ทำ plain ๆ ไม่ต้องตกแต่ง เพราะนี่คือโรงพยาบาล ให้ประตูหน้าต่างสามารถจะเปลี่ยนไปได้ น้ำเสียที่ใช้แล้วต้องทรีตก่อนที่จะปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยา เอ่อศิริราชทำท่านเขียนเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ศิริราชทำได้ สองห้าสาม สามสอง มั้งนะฮะ กว่าจะทำสำเร็จ สถาปนิกได้เอาแปลนที่ท่านเขียนไปไปเขียนต่อ สีแดงคือตึกที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสวนอยู่ข้างหน้าทางลงน้ำก็ด้วย แต่เราก็ไม่ได้ทำ สีเหลืองคือตึกที่กำลังสร้างในตอนนั้น ท่านได้พระราชทานเงินส่วนพระองค์สร้างตึกศาลาปัทโลยี ตึกมหิดลบำเพ็ญ ครึ่งหนึ่งของตึกตึกอำนวยการ ซื้อโรงเรียนวังหลัง ประทานให้เป็นที่อยู่ของพยาบาล ส่งคนไปเรียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพระราชทานเงินให้ครูพยาบาลชาวต่างประเทศเพิ่มอีก